สวัสดีค่ะ กราบสวัสดี ผู้ที่จะเป็นเศรษฐีในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็ <coughs> จริงๆแล้วเนาะเหมือน เพิ่งจะทำการออกผลไปเมื่อนี้เอง นะ สวัสดีค่ะแม่นะคะเมตตากรุณาเจ๊ฟองเบียร์ได้โดยการขอคนละ1แชร์นะคะฝากกดแชร์ นะคะให้หน่อยก็แล้วกัน นะคะอ่ะ ท่านใดที่แชร์ไลฟ์สดนี้นะคะ ให้เจ๊ฟองเบียร์ก็พรุ่งนี้ขอให้นะคะสมหวังก็แล้วกันนะคะขอบพระคุณมากนะคะ คนดูไลฟ์สดเราเยอะนะแต่แม่ขาเนี่ยคนดู 1,000 2,000 คนละแชร์กับเนาะเยอะแยะ และอ่ะสวัสดี 2,000 ท่านค่ะสวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวเรา นะคะรอคนดูเข้ามาเรื่อยๆก่อน นะคะรอคนดูเข้ามาอีกนิด หนึ่ง นะจ๊ะ วันนี้ฮานอยปังช่วงนี้ นะคะต้องบอกก่อนว่า ฮานอยเราปังมาก นะคะเมื่อวาน ฮานอยปกติไม่มาแต่ ไปเข้าที่ฮานอย VIP นะคะวันนี้ นะคะ มา บนล่างสำหรับใครที่เป็นสาย รูดนะคะ วันนี้เราให้7ฮานอยปกติเราให้7นะคะล่างออก7 7บนออก8 2 7ซึ่ง8 2 7นี้เอา3ตัวตรงตรงของเมื่อวานเลยนะมาออกเมื่อวานฮานอยเราให้8 2 7ไม่ออกมาออกวันนี้3ตัวตรงเลยและก็ดราม่าเมื่อวานว่าจะไม่พูดนิดหนึ่ง นะคะดราม่าเมื่อวานมีดราม่า เรื่องอะไรแม่ ดราม่าลาวพัฒนา เขาด่าแต่เราจะถูก3ตัวค่ะแม่สาธุ นะคะ สาธุค่ะ ฝากคอมเมนต์เลข8ขึ้นมาให้หน่อย นะคะผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เรา มาเป็นเพียงแค่ การชี้แนะแนวทางนะคะไม่ได้มี ไม่ได้มา พูดนะคะ ถึงการเชิญชวนให้คนงมงายอันนี้เราไม่พูดตรงๆเราไม่ มานั่งบอกนั่งพูดตรงนี้ว่าเราสอนให้คนงมงายหรือเปล่านะคะแต่เราก็ต้องพูดว่ามันไม่ได้มาสอนให้คนงมงายนะคะแต่คือเนาะ มันเป็นทางเลือกของคนที่ อยากจะถูกหวยเพราะว่าทุกวันนี้ปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตเราก็คือเงิน อยากถูกหวยเพราะอะไรก็อยากได้เงินอยากมีเงิน นะคะอ่ะมันเป็นการเสี่ยงโชค นะคะ โอเคนะคะอ่ะฝากรัฐบาลงวดนี้นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1งวดนี้ก็ ขอชี้แนะแนวทางไปที่นะคะย้ำนะว่าเป็นเพียงแนวทาง นะคะ เป็นเพียงตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณแม่อ่ะ ที่เราได้ แบ่งปันผ่านสื่อตรงนี้ก็คือ เนาะ จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ สนุกสนานกันไปอย่าไปซีเรียสนะคะคุณแม่ แล้วก็โอ้โห ตายแล้วเธอแล้วพรุ่งนี้ก็ลาวด้วยอ่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลาวด้วยอีกควบหนึ่งตายแล้วพรุ่งนี้ทำโอทีกันเด้อ ตาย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  ขอกู้ คืนสักหน่อยลาวเพราะว่า หลายๆคน นะคะก็ผิดหวัง กันพอสมควรนะคะ สำหรับเมื่อวาน มันจิบหายเลยเราไอเราก็มั่นด้วยเนาะมั่นศูนย์เวอร์ อ่ะไม่เป็นไร เก็บแรงไว้ลาวกันด้วยนะพรุ่งนี้ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาสักพีชีพกันเลยนะคะรัฐบาล ก็ยังไม่รู้เลยจะออกมาแนวไหนเนาะ จะรวบตึงหรือว่าจะรวบอะไรหรือเปล่า เดาใจยากเหมือนกันนะ น่ากลัว บางงวดก็เนาะ คนหมุนกินข้าวมาเยอะนะคะพลังงานเยอะหมุนแรงนิดหมุนแรงหน่อย ใครแคปแล้วกดเลข6ให้ด้วยค่ะขอ ฝากกดเลข6เข้ามาให้ด้วยนะคะ ลาวพรุ่งนี้ค่ะอ่ะใจเย็นๆเธอ โอ้ รอดูก่อนเนี่ยพรุ่งนี้4 โมงเนี่ย อ่ะใครแคป <laughs> แล้วกดเลข6ด้วยนะคะเห็นไหมอย่างที่บอกโดนจิตโดนใจ ตรงเวอร์ ฉันขอ6เปิดหัวมานี่คือสวยมากเลยนะ อันนี้คือใบแนวทางใบสูตรเลข6ที่เห็นอยู่คือ ให้ก่อนนะให้ก่อน ที่จะมาจุดธูปนะไม่ใช่ว่าเนาะ จุดแล้วเราก็มาให้ไม่ใช่นะเธอฉันให้ก่อนนะ คือธูปเนี่ยก๊อปปี้ฉันนะเธอรู้ โอ้มัน อ่ะขอให้6มากันแล้วกันนะคะ สำหรับแนวทางชอบไหม ชอบก็แล้วแต่เนาะเงินเป็นเงินของเรานะคะอยู่ที่ความ สะดวกสบายใจอยู่ที่ความสมัครใจเราเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครมาบังคับเราได้ เอาจริงๆต่อให้มีคนเขามาบอกเราอ่ะอู้3ตัวตรงพรุ่งนี้เลยนะโอ้ยี่ขยันให้เราซื้ออ่ะแต่เราไม่ชอบอ่ะ เราก็ไม่ซื้อ อย่างที่บอกนะคะ อยู่ที่ความชอบบังคับกันไม่ได้ เจ้าเนี้ยแม่นมากเลยโอ้โหให้มาแบบว่า 7-8 งวดแล้วไม่เคยหลุดเลยแต่3ตัวงวดนี้เขาให้ตองศูนย์ ถามจริงเธอจะอัดขี้แตกเลยไหมล่ะตองศูนย์นะมันไม่ชอบมันไม่ใช่เราก็ไม่ซื้อใช่ปะล่ะ บ้าบอคอแตกมันเป็นไปได้หรอสูตรตองศูนย์อย่างเงี้ยอ่ะมันก็อยู่ที่ความชอบแต่แหละ อันนี้เรื่องจริงนะคุณแม่อย่าเราต้องใช้เซนส์นะคะของเราเป็นหลักเนาะเพราะว่าตังมันเป็นตังเราแม่เราใช้ในการลงทุนเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบด้วยนะคะอย่าไปแบบว่า สักแต่ว่าไม่ลืมหูลืมตาตามกันมั่วตัวอย่างเงี้ย เขาให้เล่นตองศูนย์เราก็ซื้อแต่ตองศูนย์เงี้ยมันก็ เราก็ต้อง ใช้เซนส์นิดหนึ่งนะคะอ่ะ ขอให้พรุ่งนี้เลข6มากันแล้วกันนะคะสำหรับ แนวทางนะคะอ่ะใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดไลฟ์นี้นะคะก็ขอให้ สมหวังในโชคลาภในวันพรุ่งนี้กันนะคะทุกๆท่านนะคะเอาโชคเอาลาภกลับไปด้วยนะคะและสิ่งที่สำคัญเราจะต้อง มีสติใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ทิ้งท้ายใครยังไม่ได้กดติดตามช่องทาง LINE แอดมั่นคง 100x ฟอง888อันนี้คือชื่อ